สวัสดีครับบอนไซบ้านเส อี พี ที่ สิบหก นะครับ วันนี้ผมมีต้นบ๊วยน้ำอยู่ต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นบ๊วยน้ำจิ๋วๆ ซึ่งผมสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือบ๊วยน้ำต้นนี้นะครับ ตอนที่สั่งมาแล้วก็ผมก็เอามาลงในกระถางเซรามิกแบบนี้ไว้นะครับ ก็ ก็สวยดี แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะ ลองมาทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นบ๊วยน้ำต้นนี้เนี่ยพอเราสังเกตดูรากของเขาเห็นไหมครับ รากของเขาเนี่ยจะมีรากที่ค่อนข้างยาว แล้วก็ตอนนี้มันก็ เบี่ยงซ้ายปลายขวานะครับ ค่อนข้างจะมั่ว ผมเห็นแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะลองมาจัดระบบรากใหม่ คราวนี้ด้วยความที่เขามีรากที่ยาวเนี่ย ผมก็เลยมีความคิดว่าจะเอามาลองทำเป็นเกาะหินดูนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มความสวยงาม เพิ่มความน่าสนใจของต้นบ๊วยน้ำต้นนี้ขึ้นมาอีก ถ้าเราทำเป็นเกาะหินนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางนะครับ จะลองมาใช้เป็นกระถางทรงบอนไซแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาบ๊วยน้ำใส่เข้าไป แล้วก็ใช้ก้อนหินซึ่งผมเก็บมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ไปเก็บมาห้าก้อน เพิ่งใช้ไปก้อนเดียว ตอนนี้ยังมีให้เลือกอีกสี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ
จะลุกขึ้นเดินต่อไป ปลายทางแสนไกลจะไม่ท้อ คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกราแม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มี
ก่อนอื่นผมก็จะมาลอง ดูรูปทรงของเขากันนะครับ สิ่งที่คิดว่าจะต้องทำตอนนี้ก็คือ ผมจะตัดกิ่งที่มันยาวๆพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันยาวแล้วมันมันไม่ค่อยสวยนะครับ ก็จะตัดออกไปแล้วก็จะเหลือให้เป็นทรงพุ่มเล็กๆตรงกลางไว้แค่นี้พอนะครับ ก่อนที่จะไปทำเกาะหินต่อไป
จับมือกันไว้ไปด้วยกันฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกราแม้ต้องเจอปัญหามาก
อ่าให้เหลือกิ่ง กิ่งนี้ไว้กิ่งหนึ่งนะครับ เหลือดอกไว้หน่อยหนึ่งสวยดีนะครับ บางคนบอกว่าดอกเขาเหมือน เอ่อเชื้อโควิดเลย <laughs> ไม่ใช่ต้นโควิดนะครับ นี่ต้นบ๊วยน้ำนะครับ ดอกเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ผมเหลือดอกนี้ไว้แล้วกันนะครับ แล้วส่วนกิ่งอื่นก็ตัดทิ้งไปครับ
เพราะความสำเร็จเราอยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางแต่สตันที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
ปัญหามากมา ยแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชั ย อีกไม่ไกล จะไปถึง คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกราแม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
ครับอันนี้ผมก็จะลองมาดึงรากเส้นหลักออกมานะครับแล้วก็จะมาเลือกว่าเราจะใช้เส้นไหนทำเป็นเส้นที่เกาะหินนะครับส่วนเส้นไหนที่เป็นเส้นที่เสียไปแล้วหรือเป็นเส้นที่ตำแหน่งมันไม่ได้ตามที่เราต้องการเนี่ยก็จะตัดทิ้งไปครับ
แสนจะเหนื่อยและท้ออ่อนล้าเท่าไรก็ตาม ยังพยายามกอดความฝัน แม้ว่าบางเวลา
ครับเสร็จแล้วก็จะลองเอารากมาลองทาบกับหินที่เลือกไว้ดูนะครับว่า เราจะดัด ตัวรากของเขาเนี่ยให้ไปในทิศทางไหนบ้างนะครับโดยรากที่ไม่ต้องการเนี่ยผมก็ได้ตัดทิ้งไปแล้วบางส่วนนะครับก็จะลองจัดทรงดู
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกราแม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จเราอยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางสันจะตั้งที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลุกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกราแม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล คนที่มีความฝัน
ลุกแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จเราอยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพ
ไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหา มากมายแค่ไหน
แต่จะตั้งที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลูกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน
คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชั ย ไม่ไกล จะไปถึง